นะขอ สรณะก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นสรณะนะ พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยพระเจ้าพระเจ้าพิมพิสารก็ นิมนต์พระเจ้าเนี่ยไปฉันอาหาร ไปฉันภัตตาหารในเมืองนะไปฉันภัตตาหารในเมือง พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็เล็งเห็นว่านะ การที่จะนิมนต์
วัดไทยรัฐวิหาร หนาว หนาวมาก โอ้เจ็ดโมงเช้า ประเทศอินเดียก็มีก๋วยเตี๋ยว ครู ครูอยู่ไหน
สัญชัยก็เลยถามสารีบุตรว่า ท่านว่าคนโง่กับคนฉลาดเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากัน พระสารีบุตรก็เลยบอกคนโง่พระเจ้าค่ะนะ อ่างั้นก็จงพาพวกนั้นไปเถอะนะพวกนั้นไปเถอะนะ
อืม อืม ใช่
นิสักเกตอัมพลนะมัคคิโกสา นิคนราชบุตร สัญชัยราชบุตร
อีกสามร้อยเมตร
ด้วยท่านคุรุกัสสปะ
ใช่ครับ
ชอบเอาคุณข่าวนี้ ไปสนทนานะ
ฮะ
อันนี้ไม่มี ทำบุญ ทำบุญไปไป
อ๋อ
โอเคได้ ไปไป สั้นไป
มาสักการะองค์พระโมคคัลลานะก่อน สถานที่ที่ เออใครจะเข้ามานะเข้ามาได้เข้ามา เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับนะกราบลานะพระโมคคัลลานะพร้อมกัน
สวยมั้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ओकरे बेटिया न है दू बार आल। हाँ, ओकरे बेटिया साथे ना ये जिम नय जिम नय।
เขาคิชฌกูฏ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัพพะสนะมาตุวิปโมตาสะสัพพติอังคีลสาสนมาตุสะกยปุตตาสะสิริมโตโยวิตสารธาอิตังเทวมนุสสานังยังนามาสันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังวิตสา
เขาคิชฌกูฏ กุฏิพระพุทธเจ้า ใครไม่ได้มาก็อนุโมทนาเอา เก็บทองไว้
ครับ
นี่กุฏิพระอานนท์
ข้างล่างก็จะเป็นของพระอนุรุทธะเนาะ พระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะเนี่ยมี อ่า
กุฏิพระอานนท์
และมีญาณครับที่ถ้ำแห่งนี้ พระเจ้าก็แสดงธรรมให้พระสารีบุตรฟังไปด้วยนะในระหว่างนั้นนะทีฆนขะปริพาชกนะเขาเป็นหลานของพระสารีบุตรเดินผ่านมาแล้วก็เห็นพระสารีบุตรปฏิบัติให้กับพระเจ้าก็เลยไม่พอใจนะก็เลยกล่าวคำ
วัดเวฬุวัน
หลวงพ่อเดินมาตะกิดนี้
วัดเวฬุวัน
นั้นระวังนะนะเขาจ้องเราอยู่นะอ้อมไปข้างหลังเราเลย
วัด วัดเวฬุวัน
ระวังระวัง มณิยามตาสะเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมติอภิสัมพุชิต
อืมรถติดต่างคนต่างวิ่ง นี่ร้านเซเว่น เซเว่นเขาก็มี รถขยะอินเดีย ตรงนี้ใกล้ตะโพธาน รถติดยาวเลย เขาบอกว่าต่างคนต่างวิ่งเข้ามาก็ ต่อกันไม่ได้ติด ถนนประชาธิปไตย วัว ม้า คนใช้ร่วมกันได้หมดเลย
ว่าทั้งหมดในจมอยู่ใต้ดิน
มหาลัยนาลันทา
จมอยู่ในดิน
นาลันทา มหาลัยนาลันทา บ้านพระสารีบุตร
यहाँ लो ना भाई, यहाँ पर लो ना, इतना अच्छा तो पीक आएगा। लो इधर आके, यहाँ पीक लो ना, यहाँ खड़ा होके।
ห้องสมุดและความยิ่งใหญ่ของมหาลัยนาลันทา ใหญ่น่าดูเลยนี่ เขาบรรจุพระมาเรียนเป็นหมื่นรูป อาจารย์ที่สอนพันห้าร้อยรูป
হ্যাঁ, অ্যানাটমি হচ্ছে আবিষ্কার।
ดูกุฏิพระ <coughs> ที่มาเรียนสมัยนั้นนี่ห้องเท่านี้ เป็นกุฏิพระที่มาเรียน เต็มไปหมดเลย ที่มาเรียนที่มหาลัยนาลันทายาวไปนู่น รอบๆนู่น รอบๆมหาลัย นี่ทางขึ้น